ไอ้ดาเลียสมัน เฮ้ย ชื่ออะไรวะเนี่ย
จาวานจาวานพี่
เมื่อกี้สั่นเลยเมื่อกี้สั่นมาจะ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 
จะจะจะ
เนี่ยเดี๋ยวผมหักเขาเข้ามาไม่ได้เนี่ยตกนะเราต้องตีป้อมตีอ่าแล้วผมออกไม่ได้ด้วย
น้าหมูถอยมาน้าหมู ตัวเขาโอ้หนึ่งสองไม่ถือว่าลุม
Frozenkiss Channel
ตัวเหมือนกันปะเฮ้ยตัวเหมือนกันหมดตัวเหมือนกันหมดตัวเหมือนกันหมด
ใช่ใช่ใช่มันมีแค่ห้าตัวลูน่า
เฮ้ยพี่เราไปไปเลยไปสรุปไปเลยปะตรงกลางเลยปะ
เอ้ย
ไอ้ดาเลียสมัน เฮ้ย
น้าหมูมาก่อน
น้าหมูไปไหนน้าหมู
น้าหมู น้าหมูมาแล้ว
ไปลูก
โอเคโอเคโอเคจะเล่นค่ายเดี๋ยว
เอาเฮ้ยมาถึงเขามาเลยผมแล้ว
เฮ้ยเขาไม่ยอมถ่ายผมไม่เคยสมานฉันท์กันเรื่องไงวะไอ้พวกบ้าเนี่ย
เฮ้ยพี่เรามี pro player แอล แอล อยู่พี่เราไม่ต้องกลัวที่อยู่เลนกลางไม่กลัว
งั้นงั้นเรากลับไปยืนบ่อดีไหม
โอเคสวยนี่แหละที่ต้องการ
ยังไงก็ได้พี่พี่บอกผมแล้วกันจะเอาแบบไหน
พี่แบกก็พอพี่
ไม่ก็เออสู้ๆนะต้น
ได้พี่
นายกำลังกำลังสงสัยว่าลุงไนท์กับ tanny เขาตีกันหรือเปล่าเขาอยู่เลนเดียวกันตอนนี้
ดาเลียสเกมแรก
ผมผมผมสามารถแย่งคลิปคุณได้ไหมครับคุณ tanny ครับขอสักหมัด
อย่าอย่าขอร้องขอร้อง ขายของทิ้งนะของทิ้ง
ขายของทิ้งเลยใจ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 
นั่นแหละเขาน่าจะวุ่นวายกัน
ตีปูไว้ทุกคนตีปูตีปู
ผมไปช่วยผมไปช่วย
ไปไปแซวไปแซวจะแล้วได้ไหมน่ะไม่ได้ได้ปะวะไม่ได้
ได้ในตุ่มตะโลอยู่เอ๊ะ เอ๊ะ เข้าไปละ
ครับคนหาย
พี่แบงค์นั่นกลับมาแล้ว เราแบบแซวแซวเขานิดนึงไหมพี่แบบพุ่งไปยกเขาอะ
ได้ได้ได้
เฮ้ย โอ้โหโอ้ยขอบคุณค่ะ
กลุ่มเขาเขาปรับมาแล้ว
อุ้ยเราโดน
เจ็บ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 
แบบแซวแซวพี่แซวแซว
แซวหนักมาก เกือบเป็นลม
อุ้ยพี่แบงค์นั่นอยากได้ พี่แบงค์พี่แบงค์นั่นอยากกิน
อ๋อน่าน่าจะต้องเป็น reset ครับน่าจะตั้งไว้
โอเคเสียแฟต
เอ้ย
อุ้ย ทุกคน tanny ไม่มีแฟลต
ใช่ปูบอลปูบอล
ไม่พี่ผม
ไปไปอยู่พี่ไปอยู่ไปอยู่ผมมาช่วยแล้ว
ครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย tanny
น้ำหมูโดนครับ
โอ๊ย
ถอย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 พี่ถอย เออ
น้าหมูสู้
ว้าว
เอาได้
เฮ้ย น้าหมูเอาเรื่องเกิน
ไม่ได้พี่เข้าไม่ได้
ฆ่ามันพี่
เอาเด็กเอาผู้ใหญ่เอาเด็กเอาผู้ใหญ่สวยสวย
อะไรกันน่ะไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะเขาเปิดมังกรเด็กๆพี่แบงค์
เลยไหมพี่ผมว่าต้องต้องลองดู
Let's go
เฮ้ยใจแล้ว
เออ
ได้ไหมได้ไหม
อุ้ยไอเด็กไอเด็กมันไม่ตาย
บนบนบนหายครับ
บนมาบนมาแล้วบนมาแล้วทุกคนวิ่งเร็ว
วิ่งเร็วพี่ เดี๋ยวเลี้ยงมา
ถอย
เจ็บ
ทุกคน
ไม่สนใจครับนี่นี่เอาได้เดี๋ยวเอาไปนะเอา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 
อุ้ยนั่นกลับบ้าน
ชื่ออะไรวะเนี่ย
จาวานจาวานพี่
เมื่อกี้สั่นเลยเมื่อกี้สั่นมาจ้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 า
จ้าจ้าจ้า
เขาเอามังกรหรือเปล่าพี่
อุ้ยต้องไปดูหน่อย
อ๋อไม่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 เอา ผมเอาเอ็มได้นะ
โอเคฮะ
สวยครับ
ผมกำลังไปอยู่นะครับ
ไหวครับไหวครับ
ดีดีครับดี
อุ้ย เอาแทงตัวใหญ่ใส่เขาก่อน ตัวเขาใหญ่ใส่เขาก่อนสวย
สวย
ดีครับดีผมกดข้างบนอยู่
โอ้ย
ไปน้อยไปไหนน้อยไปไหนน้อยไปไหน
ชื่นใจมากเลย จะหมูพูดอย่างนี้
ใช่ใช่ผมกดข้างบนอยู่เชียว
โอเคโอเคชื่นใจ ได้ยินก็ชื่นใจตรงนั้นตรงกลาง
เฮ้ย
กำลังไปกำลังไป
ไปอยู่
สวยครับ
สวยครับ
อุ้ยไปเอาใจร้าวเอาลิฟเปล่า
สวยนะหมูสวย
เอ็นเลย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 
เกินว่าเกินว่าเกิน
เนี่ยเดี๋ยวผมขังเขาเข้ามาไม่ได้เนี่ยจบนะเราต้องตีป้อมตีอ่าแล้วผมออกไม่ได้ด้วย
เอาไปไหนเอาดึงผิด
ใจร้าวอย่าย้อน
ไม่เป็นไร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 เชียว
สบายไหมน้องหมูสบายไหม
ไปลุยลุยลุย
เชียวเชียว
เชียวน้องหมูเชียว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 
ไม่คิดว่าจะมีเพื่อนเยอะ
มาแล้ว
อุ้ยอันนี้อันติดแล้วพี่
ไปเลย
ครับ
ตายพี่
ดูดีครับดูดี
อ้าวกัปตันเราตายระวังจะวางซ้ายจะวางซ้าย
กำลังไปกำลังไปครับ นี่ไม่ได้อย่าอย่าไม่เอา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ข้าวหัวเออ
นิดเดียว
สวย
ไหวอยู่ไหวอยู่ใจ
ไหว
อะไรคือไว้
สบายสบาย เกิดเมื่อกี้
อ้าวเอ๊ะเพื่อนเราหายไปไหนทุกคน
เอาว่ะ
หยอกหยอกเฮ้ย
ลายนี้ลายนี้เขามั่นเขามั่นใจในความอึด
ใช่ใช่เป็นการล่อซื้อเป็นการล่อซื้อมันจะเอามันหิวมันหิวหิวคนมันหิว เด็กมันหิว
อุ้ยแปลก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  แปลกแปลก
แปลกจริงอันนี้แปลกจริง
แปลกแปลกลุงไม่ใช่ลุงนะมึง ช่วยทันด้วย
แปลกจริง
ลุงเออแปลกแปลก
น้ำหมูสบายสบาย
แปลกจริงอันนี้แปลกจริง
เออเล่นด้วยความรัก
ไอ้แทนใช่ไหม
ใช่
มานี่เลยปักแทนไปไหนแล้ว เออเออแล้วไงแทน
เอ้ยเดือดเกิน
น้ากดว้าวเปล่าน้าหมูกดว้าวเปล่า
ส่งติ๊กเกอร์กดว้ากดว้าเออ
เด้อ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  เขาน้องหมูใจเย็นเขาไม่ให้ toxic เขาไม่ toxic เล่นด้วยความรัก
พี่พี่อ๋อเล่นด้วยความรักโอเคโอเค
เฮ้ยเยอะ
อุ้ยมันแข็งแกร่ง
เฮ้ย ถอยมานิดนึงได้ไหมถอยมานิดนึงกำลังไปซ้อน
ถอยแล้วถอยแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่
แลกทุก skill แล้ว
ฮะ
สวยสวยสวยโอ้
พี่พี่ก่อเกิด พี่ตามพี่ตาม
สวย
เฮ้ย
รอดทุก skill แล้วนะหมู
แอนนี่ตรงกลาง
พี่
ผมว่าเราได้ผมว่าเราได้ผมว่าเราได้
แต่เราต้องโชว์สมัยนะครับจังหวะนี้
ต้องไวต้องไว
สวย
ได้ครับ
โอ้ยใจแล้วโอ้ my god
โอ้ my god
กัปตัน
มา
พี่พี่ขอมิดฟอร์จูนได้ไหม
อะไรอะ
ที่แบบ
ได้พี่
พี่พี่คนเดียวเลย
ได้ได้ได้ผมจะยืนมองผมเป็นผู้เฝ้ามองเป็นผู้เฝ้ามอง
โอ้ my god อุ้ยนั่นโดนเกี่ยว
ตายแล้วพี่
ไปแล้วเราต้องเอาแล้วเราต้องเอาแล้ว
เรามา
เอาละครับ เออหนึ่งทีพี่เปิด
วัวเข้าหลัง
ใส่ทุกอย่างใส่ทุกอย่าง
อุ้ยผมตายแล้ว
ใส่ทุกอย่าง
สู้ๆครับ
ใส่ทุกอย่างเป็นวัวอย่างเต็มตัวแล้วเป็นวัวอย่างเต็มตัวแล้วเป็นวัวอย่างเต็มตัวแล้ว
อุ้ยสับพลิกตัว
ทีเดียวทีเดียว หมู
ไอ้ผมยังรอดอยู่ผมยังรอด
อุ้ยตาย
โอ้ยสวยสวย
อุ้ยอ้าว
สวยสวย
เท่ากันนี่ว่ะสามสามน้ำหมูอย่าตีน้ำหมู
ตีไม่ไหวแล้ว
ไม่ตีครับ
หนีมาน้ำหมู
น้ำหมูถอยมาน้ำหมูสู้เขาโอ้หนึ่งสองไม่ถือว่าลุมน้ำหมูว่าไงน้ำหมูว่าไงน้ำหมูสู้เขาสับหัว
เฮ้ย
น้ำหมูเอาเรื่องกันเฮ้ยเฮ้ย ว้าว
เอสว่ะเอสว่ะ
กำลัง
อยู่อยู่ผมนั่งอยู่ผมนั่งอยู่ผมนั่ง
เฮ้ยทำไมผมสตันตรงนั้นวะ
เขาเข้าเขาเข้า
เฮ้ยเราได้มังกรเราได้มังกร
เข้าหมดทุกอย่างเขาเข้าหมดทุกอย่างสวยน้ำหมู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 
เฮ้ยแปลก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 อุ้ยคีย์บอลลาฟีอ้า โอเคครับแนนยิง cover อยู่แนนยิง cover อยู่
ตีดอยอยู่ตีดอยอยู่ตีดอยตีดอยตีดอย
เฮ้ยยิงอยู่
ลุกขึ้นมาสิลุกขึ้นมาสิ
ว้าวไปข้างบนทุกคน
เรารักแก
เออเล่นด้วยความรักน้ำหมูเล่นด้วยความรัก
เออ
ผมอยากจะบอกว่าผมกดสมัยพลาดอีกแล้ว
วัว
เอ๊ะเราเราเราได้ได้ยังไงวะเมื่อกี้
พี่วัวรัดได้พี่วัวรัดได้
ได้เฉย
เมื่อกี้วัวโดนแบบน่วมหมดอ่ะเหมือนเหมือนเหมือนตอนนี้เป็นเนื้อไดเอทแล้วตอนนี้เนี่ย
ว้าว
ชนะได้ไงวะ
ก็งงเหมือนนั่นก็งงเหมือนกัน